เราไม่รู้ว่าเขาจะก่อเหตุลักษณะนี้
ไม่รู้ค่ะไม่มีวี่แววไม่มีอาการบ่งชี้หรืออะไรก็แล้วแต่เขาทำตัวนิ่งเฉยปกติทุกอย่างไม่ได้มีบอกว่าจะไปทำธุระหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่มีเลย
ค่ะแล้ว
ใช่ค่ะ
ก่อนหน้านี้ เรากับเขามีการทะเลาะกันเรื่องของคนใหม่ไหมคะ
ไม่มีค่ะ ไม่มีเพราะเหมือนว่าเขาไม่รู้ใช่เพราะหนูโกหกเขาตั้งแต่แรกว่าหนูไม่ได้มีใหม่นะหนูอาศัยอยู่กับพ่อนะเขาจะมารู้อีกทีวันที่27วันที่ใหม่หายตัวไปแล้ว ทั้งวันหนูไม่คุยกับเขาเลยเพราะว่าตั้งแต่ใหม่หายตัวไปหนูเครียดหนูไม่คุยกับเขาเลยจนมาคุยกับเขาอีกทีประมาณสัก 2-3 ทุ่มเนี่ยแหละค่ะหนูก็เลยบอกว่าเขาบอกว่าที่พรเป็นแบบนี้พี่เครียดนะพรเป็นอะไรพี่ก็ไม่รู้ เขาบอกกับหนูแบบนี้นะหนูก็เลยบอกว่าพี่หนูมีเรื่องจะบอกหนูมีแฟนอยู่แล้วนะชื่อใหม่นะเขาก็เลยตอบหนูคำมาว่า เขารู้อยู่แล้ว เขารู้มาตั้งนานแล้วเขาโตแล้วนะบอกพี่โตแล้วนะพี่ไม่ใช่เด็กเขาพูดแบบนี้ว่าพี่โตแล้วนะพี่ไม่ใช่เด็กแต่แค่ว่าพี่รอให้พรบอกเอง
พี่พรถามไปถึงเรื่องรถมิลาดสีแดง
ค่ะ
เราไม่เคยเห็นเลยจริงๆเหรอที่บ้านของ
หนูเคยเห็นค่ะแต่แค่หนูณช่วงเวลานั้นหนูไม่รู้ว่าเป็นมันทำหนูก็เลยไม่ได้ใส่ใจอะไรตรงนั้นจนหนูมาเจอหนูมาดูคลิปในวันที่มันมีช่องนึงใน TikTok อะนะที่ว่าเขาไลฟ์สดว่า ได้ออกหมายจับ3คนได้รวบตัวไปแล้ว1คนและหนึ่งในหมายจับนั้นสภ.บางปู1คน
อืม
หนูก็เลยคิดว่าหนูคิดนะตอนนั้นเลยนะบอกว่าบางปู1คนและหนูได้ไปแจ้งความหายที่บางปู แล้วหนูก็เลยคิดคิดคิด เลยเรียบเรียงลำดับตอนนั้นก็เลยปลุกน้าอีกคนหนึ่งที่อยู่ด้วยกันขึ้นมาก็เลยพูดว่าไอ้กิตเหรอ ไอ้กิตเป็นคนทำเหรอ แล้วหนูก็เลยเรียบเรียงว่าใช่มันหนูเคยเห็นรถมิลาดมันสีนี้ล้อนี้ข้างหลังไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนตอนนั้นหนูเริ่มเรียบเรียงแล้ว
เห็นว่าเรามีการเจอกันหลังจากที่เขาก่อเหตุตอนนั้นน่ะเราไม่ทราบใช่ไหมว่าเขาก่อเหตุที่บ้านพัก
ค่ะไม่ทราบเลยเขาไม่ได้มีอาการเขาเฉยเขายังบอกว่าให้เราไปกินข้าวด้วยซ้ำเพื่อมีแรงตามหาต่อเขาแบบปกติอ่ะเขา ไม่มีอาการว่าแบบร้อนลงลุกลี้อะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลยค่ะ เดี๋ยว คีย์การ์ดมันหายออกจากรถพรไป พรไม่ได้ทำ ขอโทษเพื่อนๆขอโทษญาติพี่น้องใหม่ทุกคน แล้วก็ มันเป็นความที่แบบ ประพฤติไม่ดีอะค่ะหนูเป็นประพฤติไม่ดีจริงๆหนูยอมรับในเรื่องชู้สาวแต่หนูไม่ได้ทำหนูไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการตายของสามีหนูไม่ได้ไปสั่งใครหนูไม่ได้ไปหยิบยื่นอะไรให้ใครมาทำร้ายแฟนหนูหนูยืนยันในความบริสุทธิ์นี้แต่ถ้าผลออกมาแล้วว่าหนูผิดจริงหนูยอมรับกรรมนะตรงนั้นยอมให้ดำเนินตามคดีตามกฎหมาย